อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์ค่ะทุกๆคนก็วันจันทร์ของพี่แก้วสำหรับพี่แก้วคือวันหยุดนะคะเพราะว่าพี่แก้วทำงานเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์นะคะเมื่อวานระหว่างไปทำงานนะคะก็แวบเข้าไปเอาเข็มเหลืองค่ะมาทั้งหมด6ตอนะคะก็เมื่อคืนก็ทำไปแล้ว1ตอนะคะใครที่ดูไลฟ์ของพี่แก้วนะก็จะเห็นว่าไปรื้อรากนะคะขึ้นมาแล้วก็มันยังซุกซ่อนอยู่ในกระโปรงรถอยู่อีก5ต้นนะคะก็ เช้าวันนี้นะคะเช้าวันนี้หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มีกำลังวังชาเนาะ ก็มาย้ายเข็มออกจากกระโปรงแล้วก็เอาไปตั้งรับแดดนั่นเองนะคะเอาทำไมถึงชอบเข็มเหรอคะจริงๆแล้วไม่กล้านะคะพี่แก้วเพิ่งจะมากล้าเล่นเข็มก็เมื่อประมาณ 6-7 ปีนี้เองนะคะแล้วก็ลองเลี้ยงมาอยู่ 4-5 ต้นนะคะแล้วก็พบว่ามันเหมาะกับเราตรงที่ว่าพี่แก้วมีงานประจำแล้วก็เข็มเป็นอะไรที่โตช้านะคะรดน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยแล้วเราก็เดินเฉียดเข้าไปแล้วก็ว่างๆก็มาเข้าลวดนะคะปีนึงเข้าลวดปีละ2ครั้งนะคะ เอาละค่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองถูกโฉลกกับเข็มเพราะว่าเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วนะคะพี่แก้วได้รับเข็มเหลืองมาต้นหนึ่งนะคะก็ไปซื้อมาจากงานประกวดนั่นเอง ที่วัดมหาธาตุได้มาต้นหนึ่งแล้วปีนี้มันกำลังจะจบแล้วก็เลยรู้สึกว่าชอบเข็มอ่ะแล้วรู้สึกว่าเอาอยู่แหละแล้วก็เรื่องโรคและแมลงเนี่ยก็รู้สึกว่าคุมได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือดินพี่แก้วไปศึกษาเรื่องดินมานิดหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าได้ดินที่เหมาะกับเข็ม นะคะแล้วก็มั่นใจว่าจะเลี้ยงเขาได้นะคะก็เลยไปขอแบ่งนะคะพี่ท่านหนึ่งท่านที่เคารพเลยนะคะแถวแถวรามอินทราเจ้าพ่อเข็มนั่นเองนะจ๊ะก็ไปขอแบ่งท่านมาทั้งหมด6ต้นนะจ๊ะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอามาทำนะเขาบอกเอาก็เอาไปละกันคือพี่เขาก็อันนี้เป็นเข็มนะคะที่พี่เขารับไว้เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะคะก็คือชำมาแล้วนี่เป็นเข็มที่ไม่ได้ขุดใหม่นะคะเป็นเข็มที่ โตแล้วแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีแล้วนะคะอันดับต่อไปก็คือเดี๋ยวเรามาตัดรากเขาทำไมต้องตัดรากคะเพราะเดี๋ยวเราต้องไปลงกระถางใหม่นะคะแล้วเราก็ตั้งทรงนะคะวิธีการตั้งทรงเลยนะคะก็คือเราต้องหาสันรากเขาก่อนนะคะวิธีการหาสันรากก็คือใช้ตะกาวแบบนี้ค่ะตะกาวก็คือเหล็กสแตนเลสหรือ บางคนก็ไปใช้ของญี่ปุ่นนะคะแต่พี่แก้วใช้ของไทยของไทยทำเนี่ยก็คือกลมหลักการก็คือต้องกลมนะคะเวลารื้อมาเห็นไหมคะเวลาเราสางรากรากจะ โดนหวีออกมาเหมือนผมเลยเห็นไหมคะแล้วเราก็เจอสันรากแบบนี้คุ้ยหาสันรากให้เจอก่อนที่จะตั้งหน้าไม้ก่อนที่จะคัดกิ่งนั่นเองในอันดับต่อไปนะคะสำหรับเช้านี้ก็ ต้นนี้จะจบหรือเปล่ายังไม่รู้นะคะ คืองานบอนไซเป็นอะไรที่ยากและก็ยาวนานจริงๆ
ค่ะหลังจากที่เราได้คัดทรงของน้องไปประมาณหนึ่งแล้วนะคะ
นะจ๊ะ
เราก็พบว่าต้นนี้เป็นเข็มเหลืองกลุ่มไม่ใช่กลุ่มกอนะ เป็นทรงต้นค่ะ แต่ว่ามีน้องเล็กๆขึ้นมา1คนนะคะ เป็นไม้ล้อคือมันมีแล้วเราก็ต้องใช้อยู่นะคะ ก็วันนี้ก็เลยเช้านี้ก็เลยยังยุ่งยุ่งวุ่นวายกับสิ่งพวกนี้นะคะ ใช้กรรไกรที่เก่าที่สุดในสวนเลยนะคะ แต่ว่าแกร่งที่สุดในสวนเช่นกัน แต่ว่าก็คือการเอามาตัดรากเขาออกให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าข้างบนสังเกตดูนะคะ ข้างบนมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นข้างล่างก็เราสามารถตัดได้เยอะมากๆเลยนะคะ เอาออก เอารากเก่าๆออกให้ได้เยอะมากที่สุด ถึงมากที่สุดเลยนะคะ แล้วสับ ยังคงอยู่ที่ตะกาวนะคะ ตะกาวนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยเราทำให้แบบว่ารื้อรากมาแล้วจะได้พบสันรากอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่ด้วยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ นักเล่นบอนไซเนี่ยเหมือนนักสำรวจ ตัวเองนึกออกไหม มันเป็นนักสำรวจคนหนึ่ง คือสำรวจอะไรคะ สำรวจโคนค่ะ ว่าโคนดีไหม และผายแค่ไหนนะคะ แล้วรื้อลงมาแค่ไหนนะคะ ส่วนอันดับต่อไปเนาะ ลงดินค่ะ ดินของพี่แก้วประกอบไปด้วย ดินก้ามปูหมักข้ามปี 1 ส่วนนะคะ มะพร้าวสับ 1 ส่วนนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวอีก 1 ส่วน เห็นไหมคะ ทุกๆคนเราก็จะวางเข้าไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าเข็มนะคะ เข็มชอบดินโปร่งนะคะ เข็มชอบดินโปร่ง แต่โปร่งแบบว่าต้องชื้นสม่ำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องใช้ขุยมะพร้าวถึง 1 ใน 3 นะจ๊ะ ใช้ 1 ใน 3 เลยนะคะ แล้วก็ใบก้ามปูจะเป็นอาหารให้น้อง และก็มะพร้าวสับคือส่วนของความโล่งนั่นเองนะคะ ความโปร่งของดินนั่นเองจ้ะ
มีใครได้ยินเสียงฝนไหมคะ เพราะว่าพี่แก้วทำตอนเช้าเนาะ แล้วก็เก็บคลิปไว้ แล้วก็มาทำช่วงเย็น ช่วงเย็นที่ฝนตกกระหน่ำมากเลยด้วยค่ะทุกคน ค่ะหลังจากลงกระถางแล้วนะคะ เราก็ต้องมาทายาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะอย่างที่บอกนะคะ เข็มเป็นอะไรที่ระวังเรื่องแผลมากๆ เพราะพี่แก้วตัดเขาไปแผลเยอะมากเลยนะคะ ก็จัดแจงลงกระถางนะคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ละเลยนะคะ ประกอบไปด้วยก็คือเดี๋ยวเรามาขัดลำต้นกันก่อน ขัดด้วยน้ำยาล้างจานค่ะ แล้วก็แปรงสีฟันเก่าๆนะคะ เพราะว่ามันมีคราบมอสคราบตะไคร่ เราอยากให้เขามีความสดชื่นนึกออกไหม คืออยากเอาน้องเขามาอาบน้ำนั่นเอง ผิวสดชื่นตาก็จะได้แตกได้อย่างดีนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่เห็นก็ใช้ขวดเป๊ปซี่เนาะ แล้วก็เจาะรูตรงกลาง ทำความสะอาดนั่นเอง